ท้าลิขิตพลิกโชคชะตา ตอนที่สิบเอ็ด เด็กหนุ่มทั้งสอง ชัดเจนว่าเป็นต้นฤดูวสันต์ แต่วันนี้กลับร้อนระอุเล็กน้อย เฉินฉางเซิงไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากปัญหาของสภาพอากาศ หรือว่าสภาพอารมณ์ของตนเป็นแน่ เมื่อเขาเดินกลับไปถึงโรงเตี๊ยม ก็พบว่าแขนเสื้อของตนเองเปียกเหงื่อชุ่ม ฝุ่นที่เกาะบนนั้นเปลี่ยนเป็นคราบสกปรก คนรักความสะอาดเช่นเขา จึงยิ่งอารมณ์ดำดิ่งลงอีก จนกระทั่งมองเห็นคนผู้หนึ่ง คนผู้นั้นคือเด็กหนุ่มอาภรณ์คราม เขายืนอยู่ตรงกลางห้องโถงของโรงเตี๊ยม แหงนหน้าขึ้นเล็กน้อย สีหน้าท่าทางเฉยเมย ไม่สนใจว่าตนยืนตรงนี้แล้วจะทำให้ผู้อื่นเดินไม่สะดวกเลยสักนิด ช่างหยิ่งทะนงประหนึ่งกระเรียนป่า ซึ่งไม่เหลือบแลนกกระจอกที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ข้างเท้า โรงเตี๊ยมแห่งนี้อยู่ใกล้กับสุสานเทียนซู มีผู้คนเดินขวักไขว่ไปมาไม่หยุดหย่อน ยามนี้เป็นเวลาอาหารพอดี ผู้คนที่เข้ามาในโรงเตี๊ยมจึงประหนึ่งกระแสน้ำ แต่กลับไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขา เด็กหนุ่มอาภรณ์คราม ราวกับเป็นโขดหินโดดเดี่ยวที่อยู่กลางแม่น้ำลั่วเหอ กระแสน้ำไหลกระทบโขดหินแล้วแยกออกก่อนกลับมารวมกันใหม่ เป็นภาพที่แปลกประหลาด เฉินฉางเซิงรู้จักเด็กหนุ่มคนนี้ แต่คนในโรงเตี๊ยมไม่รู้จักเขา เขารู้สึกตกตะลึง เหตุใดอีกฝ่ายจึงมาปรากฏตัวที่นี่ คิดคิดดูแล้วคงมาหาตน เพียงแต่มาหาตนทำไมเล่า เฉินฉางเซิงเดินไปเบื้องหน้าของเด็กหนุ่มอาภรณ์คราม ประสานมือทักทาย หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี เด็กหนุ่มผู้นี้คือคนที่เฉินฉางเซิงพบเจอตอนเข้ารับการทดสอบที่สำนักเทียนเต้า หรือก็คือถังซานสื่อลิ่วนั่นเอง ชื่อของเขามาจากการจัดอันดับบนทำเนียบชิงอวิ๋น ที่น่าสนใจก็คือเขากับเฉินฉางเซิงเหมือนกันตรงที่ไม่ถนัดพูดคุยกับผู้อื่น หลังจากเขาประสานมือทักทาย กลับไม่รู้ว่าสมควรกล่าวอะไรเช่นกัน ภายในโรงเตี๊ยมยามนี้ เงียบราวกับสุสาน ผู้คนไม่กล้ารบกวนถังซานสือลิ่ว พากันก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างพยายามไม่ให้เกิดเสียงใดๆ ยิ่งไม่กล้าคุยกัน แต่สายตามากมายล้วนตกไปยังเด็กหนุ่มทั้งสอง ผู้คนในที่นี้อยากรู้อยากเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บรรยากาศที่เงียบวังเวงทำให้รู้สึกอึดอัด ท่ามกลางสายตาผู้คนที่กำลังจับจ้องมอง ก็ทำให้อึดอัดยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับถังซานสือลิ่ว เพราะเขาต้องการแสดงด้านที่สุขุมและใจกว้างต่อเฉินฉางเซิง โชคดีว่าเขาอายุมากกว่าเฉินฉางเซิงเล็กน้อย หลังจากใคร่ครวญแล้ว ในที่สุดก็คิดวิธีการแก้ปัญหาออก จึงกล่าวว่า แขกมาทั้งทีไม่เชิญให้ข้านั่งสักหน่อยหรือ ด้วยเหตุนี้เฉินฉางเซิงจึงตื่นจากภวังค์ เชื้อเชิญเขาเข้าไปในห้อง ควักเงินออกมาสิบกว่าเหรียญ เรียกให้เสี่ยวเอ้อชงน้ำชามาหนึ่งกา ผ่านไปไม่นาน น้ำชาก็ชงเสร็จเรียบร้อย โต๊ะหนังสือตัวหนึ่งวางกาน้ำชาหนึ่งกา เฉินฉางเซิงรินชาลงไปในถ้วยทั้งสองเจ็ดส่วน จากนั้นเชิญอีกฝ่ายดื่มน้ำชา ตามด้วยบรรยากาศเงียบวังเวงเช่นเคย นี่ช่างอึดอัดยิ่งนัก ถังซานสือลิ่วอดกลั้นไม่ไหวอีกต่อไป จึงเปิดประตูเห็นภูเขาทันที ยังสอบไม่ผ่านใช่หรือไม่ คำว่าเปิดประตูเห็นภูเขา หมายความถึงการเข้าสู่ประเด็นโดยไม่ได้อ้อมค้อม เฉินฉางเซิงทราบความหมายนั้น จึงกล่าวด้วยความสัตย์จริง ครั้งที่สี่แล้วที่ไม่มีชื่อในประกาศ ถังซานสือลิ่วนิ่งเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง เอ่ยว่า ข้ารู้ว่าเป็นกลอุบายของจวนขุนพลเทพตงอี เฉินฉางเซิงเงยหน้าขึ้น เขาแปลกใจ ไม่นึกว่าฝ่ายตรงข้ามจะทราบสายสนกลในของเรื่องราว แต่ไม่รู้ว่ารู้มากน้อยแค่ไหน นำมาซึ่งข้อสงสัย แววตาจึงเปลี่ยนไปจากปกติแวบหนึ่ง ถังซานสือลิ่วค่อนข้างประทับใจในตัวเฉินฉางเซิง เขารู้สึกว่าเด็กหนุ่มผู้นี้มีพรสวรรค์ นิสัยเป็นมิตร จิตใจก็ดีงาม มีคุณสมบัติให้ผู้คนคาดหวัง เวลานี้เมื่อเขาพบว่าแววตาของเด็กหนุ่มเปลี่ยนไป ราวกับปลายมีดอันคมกริบก็อดแปลกใจไม่ได้ ดวงตาเขาหรี่ลงเล็กน้อย พร้อมกับรู้สึกว่าเฉินฉางเซิงยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ทันทีที่ถังซานสือลิ่วเอ่ยคำว่า จวนขุนพลเทพตงอี เห็นได้ชัดเจนว่าเฉินฉางเซิงร่างสั่นไหว แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้เอ่ยอธิบายอะไร ทำให้เขาอดโมโหไม่ได้ ขมวดคิ้วกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า เจ้าไม่โมโหเลยหรือ ไม่โกรธแค้นเลยหรือ เฉินฉางเซิงสบตาเขาแวบหนึ่ง หลังจากนั้นก็กรอกตาไปด้านข้างช้าๆ เห็นการตอบสนองเช่นนี้ ถังซานสือลิ่วเกือบจะพ่นเอาน้ำชาในปากออกมา จริงอยู่ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ดูเป็นคนคร่ำครึจนสามารถพูดได้ว่าทึ่มทื่อ แต่คิดไม่ถึงว่าจะมีด้านที่เป็นเด็กเช่นนี้ ยามนั้นเฉินฉางเซิงในใจครุ่นคิด ข้ากลัดกลุ้มจะตายอยู่แล้ว จำเป็นต้องให้เจ้ารับรู้ด้วยหรือ เฉินฉางเซิงไม่คิดจะให้ผู้อื่นรับรู้เรื่องหนังสือสมรส แม้นั่นจะเป็นฉนวนทำให้เขาถูกกีดกันจนไม่ผ่านการทดสอบเข้าสำนักศึกษาทั้งสี่ก็ตาม เรื่องหนังสือสมรส อาจกล่าวได้ว่าตอนนี้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ยังคงเป็นความลับระหว่างเขากับจวนขุนพลเทพตงอี ถึงแม้ว่าจวนขุนพลเทพตงอีจะข่มขู่มาตลอด ยิ่งกว่านั้นยังมีคำพูดนั้นของหญิงรับใช้อาวุโสที่ทำให้เขาโกรธเคืองอย่างยิ่ง แต่เขายังคงไม่คิดที่จะนำเรื่องนี้มาเปิดเผยให้ใต้หล้าและรับรู้ ไม่ใช่เพราะเขาเกรงกลัวที่จวนขุนพลเทพตงอีข่มขู่ ยิ่งไม่กลัวจะถูกพวกเขาสังหาร เพราะเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วตนจะนำหนังสือสมรสส่งคืนให้กับจวนขุนพลเทพอยู่ดี แล้วเหตุใดต้องให้เรื่องเช่นนี้เผยแพร่ไปทั่วทุกตรอกซอกซอยด้วยเล่า คุณหนูสวีอาจจะเป็นคนหยิ่งยโสและเย็นชาเหมือนดังบิดามารดาที่น่าชังของนาง แต่หากถึงเวลาที่จวนขุนพลเทพมาขอโทษ เหตุใดเขายังต้องให้เด็กสาวคนหนึ่งพบกับความยุ่งยากจากการสมรสกับเขาในภายหลังด้วยเล่า ใช่แล้ว เขารู้ว่าตนเองสุดท้ายแล้วจะถอนการมั่นหมาย เพราะเขาเชื่อมั่นว่าคงจะมีสักวันที่จวนขุนพลเทพมาขออภัยกับตน ทั้งไม่อยากให้ผู้คนบนโลกนี้ได้รู้จักชื่อของตน เพราะเรื่องคุณหนูสวี นี่อาจเป็นความทะนงตน อาจเป็นความดื้อรั้น สรุปก็คือ เขาอยากจะยืนหยัดสู้ต่อ มุมมองที่เขามีต่อโลกใบนี้ยังคงเป็นการยืนหยัดที่จะก้าวเดินไปตามทางด้วยใจบริสุทธิ์ต่อไป ที่น่าสนใจก็คือ แม้ว่าเฉินฉางเซิงจะไม่กล่าวสิ่งใด และถังซานสือลิ่วก็ไม่รู้สายสนกลในอะไรทั้งสิ้น แต่เขากลับเข้าใจเจตจำนงของเฉินฉางเซิง จึงอดชื่นชมอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้นไม่ได้ เขาดื่มชาอุ่นๆในถ้วยจนเหือดแห้ง ยื่นมือไปตบไหล่ของเฉินฉางเซิง กล่าวว่า ข้าชื่นชมเจ้าอย่างยิ่ง ถึงแม้จะเป็นผู้มีพรสวรรค์ซึ่งมีชื่ออยู่ในอันดับ สามสิบหก บนทำเนียบชิงอวิ๋น ยืนเด่นอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายประหนึ่งคลื่นน้ำในมหาสมุทร สง่างามราวกับกระเรียนป่าที่ไม่มีผู้ใดกล้าล่วงเกิน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ดังนั้นจึงช่วยไม่ได้ที่อากัปกิริยาของเขาจะแสดงถึงความเย่อหยิ่งซึ่งปิดบังไม่มิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งยามเอ่ยประโยคนี้ ประหนึ่งผู้อาวุโสวางตัวต่อหน้าผู้เยาว์ นี่ถ้าคนที่ถังซานสือลิ่วกำลังพูดด้วยไม่ใช่เฉินฉางเซิง คงเกิดการขัดข้องใจไปนานแล้ว แต่เฉินฉางเซิงเข้าใจดีว่า เพียงอยากแสดงเจตนาดีและปลอบประโลมตน อย่างไรก็ตาม เห็นชัดว่า พวกเขาสองคนทำเรื่องเช่นนี้ไม่บ่อย จึงต่างฝ่ายต่างเงอะงะเล็กน้อย เฉินฉางเซิงกล่าวตอบ ขอบคุณ ถังซานสือเลี่ยวเอ่ยต่อ เอ่ยเพียงวาจาขอบคุณนั้นไม่พอ เจ้าต้องเลี้ยงอาหารข้าด้วย การแสดงความปรารถนาว่าอยากคบหาเป็นสหายด้วย ยังคงเงอะงะเช่นเดิม เฉินฉางเซิงพลันเห็นใจอีกฝ่าย ดูท่าว่าตลอดทั้งชีวิตนี้ เด็กหนุ่มคงจะเอาแต่ฝึกบำเพ็ญเพียร มิน่าเล่า อายุเพียงเท่านี้ก็มีพลังลึกล้ำสูงส่ง แต่การจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนช่างย่ำแย่และดูน่าขัน ไม่รู้จริงๆว่าต่อไปภายหน้าจะอยู่อย่างไร แต่ไหนแต่ไรมายามเฉินฉางเซิงครุ่นคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็มักจะใจจดใจจ่อ มองดูภายนอกไม่ผิดกับพวกทึ่มทื่อ ถังซานสือลิ่วมองดูเด็กหนุ่มและอดไม่ได้ที่จะส่ายหัว รู้สึกสงสารยิ่งนัก ในใจคิดว่า เจ้าเด็กคนนี้ ตลอดชีวิตคงจะเอาเอาแต่อ่านตำรา มิน่าเล่าอายุเพียงเท่านี้ ถึงสามารถจดจำเนื้อหาคำสอนและเรื่องราวในประวัติศาสตร์ได้มากมาย แต่การจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนช่างย่ำแย่และดูน่าขบขัน ไม่รู้จริงๆว่าต่อไปภายภาคหน้าจะอยู่อย่างไร สรุปแล้ว เด็กหนุ่มสองคนผู้ซึ่งต่างก็ไม่มีคุณสมบัติจะมาเห็นอกเห็นใจฝ่ายตรงข้าม ได้รับเอาความเห็นอกเห็นใจจากกันและกัน และเริ่มต้นมิตรภาพ หลังจากได้พบกันครั้งแรกที่สำนักเทียนเต้า เฉินฉางเซิงให้เสี่ยวเอ้อนำรายการอาหารมา ประเมินดูแล้ว เงินที่อาจารย์และศิษย์พี่มอบให้ เพียงพอให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในจิงตูสองสามปี เช่นนั้นก็ไม่ต้องคิดสิ่งใดมาก ดันรายการอาหารไปอยู่ตรงหน้าถังซานสือลิ่ว แล้วกล่าวว่า เชิญตามสบาย เอิ่ม นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเลี้ยงอาหารผู้อื่น เขาคาดคิดไม่ถึงว่าประโยคนี้จะทำให้ถังซานสือลิ่วสงสารเขาจับใจ อดสงสัยไม่ได้ว่า แท้จริงแล้วเจ้าเด็กคนนี้โผล่ออกมาจากซอกหลืบเขาแห่งใดกันแน่